พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ วันนี้งาน mai FORUM 2024 ต้องบอกว่าวันนี้คึกคักมากนะมีผู้ลงทุนเข้ามามากมายเลย ได้มาพบกับผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนที่มาเปิดบูธวันนี้ทั้งหมดมี 114 บูธต้องขอบคุณผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนนะครับมายืนเฝ้าบูธเองให้ข้อมูลของธุรกิจความน่าสนใจในการลงทุนทำให้ผู้บริหารเนี่ยกับผู้ลงทุนได้พบปะกัน ก็ต้องบอกว่างานออกมาดีมากส่วนบนเวทีสัมมนานะครับมีทีสัมมนาทั้งวันเลย มีนักวิเคราะห์ มีกูรู มีผู้ลงทุน แล้วก็มีผู้บริหารบริษัทเนี่ยขึ้นมาบนเวทีเล่าถึงแนวโน้มการลงทุนในอนาคตเทคนิคการลงทุนแล้วก็ความน่าสนใจของตลาดเวทีก็เต็มทุกเวที เพราะฉะนั้นโดยรวมต้องบอกว่าภาพงานของ mai FORUM เนี่ยปี 2024 เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลย ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่เข้ามาร่วมกัน ในการที่จะพัฒนาตลาดทุนไทย ให้ข้อมูลสร้าง visibility ของบริษัทให้กับนักลงทุนได้รู้จักหุ้นใน MAI และมีความมั่นใจในการลงทุนใน MAI ความน่าสนใจในวันนี้นะครับก็คือที่ผมชอบมากๆเลยก็คือว่าผู้ลงทุนกับผู้บริหารเนี่ยตัวเป็นๆเนี่ยได้มาพบปะกัน บนเวทีก็ต้องบอกว่าเวทีนี้แน่นทุกวันเลยนะครับส่วนบูธ MAI นะครับบูธ MAI เราก็มีข้อมูลให้เต็มเลยทีเด็ดที่เป็นไฮไลท์ของ MAI ก็คือเรามีเมนูหุ้นสำหรับผู้ลงทุนนะครับที่จะไปเลือกลงทุนได้ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือเรามี Company Snapshot รวบรวมข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนใน MAI ดาวน์โหลดบน QR Code จะได้ข้อมูลของ 176 บริษัทใน MAI ไปศึกษาดูการลงทุนที่น่าสนใจ และในบูธ MAI ครับเราเอา AI เทคโนโลยีมาให้ข้อมูลกับผู้ลงทุน ถ้ามีโอกาสไปลองดูคลิปดูอะไรเนี่ยก็จะเห็นว่าเออในบูธ MAI เนี่ยมีทั้งการสแกน QR Code เพื่อได้ข้อมูล แล้วก็มี AI เข้ามาในการแนะนำการลงทุน ต้องบอกว่าปีนี้ mai FORUM 2024 ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งในการที่เราจะพัฒนาการให้ข้อมูลกับผู้ลงทุน เพื่อโอกาสการลงทุนของผู้ลงทุนคนไทยครับสำหรับหลังจากงานนี้เราก็มีข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจ เช่นเมนูหุ้น Company Snapshot สำหรับผู้ลงทุน แล้วก็อาจจะมีคลิปวิดีโอต่างๆนะติดตามได้ในเว็บของสมาคมบริษัทจดทะเบียนครับ MAI Focus นะครับไปลอง search Google ดูนะตรงนั้นก็จะมีข้อมูลที่น่าสนใจ ส่วนสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจเข้าตลาดไม่ว่าจะเป็น MAI Live Exchange หรืออยากได้ข้อมูลความรู้การเตรียมพร้อมในการเข้าสู่ตลาดทุนไทยนะครับ ผมแนะนำ Live Exchange และ Live Platform อันนี้จะเป็นสิ่งที่จะให้องค์ความรู้ให้ข้อมูลการเตรียมพร้อม แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับการที่จะพัฒนาธุรกิจให้เติบโต ไปลอง search ดูครับ www.live-platform เติม s com ครับสำหรับท่านที่พลาดไม่ได้มา mai FORUM 2024 รอปีหน้าเราก็จะจัด mai FORUM 2025 คอยติดตามข่าวสารของ MAI ขอบคุณมากครับ
สารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ